ผมได้มาสองไอ้ dog tag มัน
เดี๋ยวไว้รอบ
เฮ้ย
รวบรวมเอา
จานโมเขาบอกว่าเมื่อกี้เขาหลุดแจกกล้วยมาเขาขอโทษนะเขาขอมา
เนมเนมเนม
ครับ
เนม ไปส่งเบอร์รถหน่อยเอา dog tag
ดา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 ดี
แป๊บนึงนะไปเอา dog tag
แป๊บนึงแป๊บนึงเนมเนมอย่าเพิ่งไป
ตัวเราเนี่ย
ไปเลยเนม ไปเลย เอารถละ
พี่เปาพี่เปาพี่ พี่เปา พี่เปาพี่
ว่าไงน้อง
ผมว่ามิดทาวก็น่าเล่นนะเมืองพี่แม็กโคเอ็มอ่ะ พี่เคยไปเดินเล่นยังครับ
Midnight
เออ Midnight Midnight
อยากไปเหรอ
พี่เคยไปไหมพี่
พี่เคยไปยังพี่เปา
พี่ไปได้เสมอถ้าพี่จะไป
ว้าย
มึงจะไปไหมล่ะจะได้คุยให้
ไม่รู้อะผมว่าแก๊ง
แต่มันต้องฟาร์ม
เขาเพิ่งเริ่มต้น
ไปแล้วพี่
เพราะว่าตอนเนี้ยไอ้ดูไว้ก็ไปแต่ก็ฟาร์มหนักเลย
ใช่ตอนนี้เขาก็เริ่มทยอยกลับมานี่พี่ใช่ปะ ตอนเนี้ย
ใช่ดูไว้ก็ไปก็ฟาร์มหนักอยู่ใช่
ฟาร์มจนไม่มีใครตีกับเขาแล้ว
เขาบอกไม่มีใครกล้าตีกับเขาเลย
เหงา เขาก็กลับ
แต่ว่าดูพี่ที่พี่เกียร์เล่าไงหมัดเปล่าลากเอ๋อ ลากเอ๋อคนเดียวกูงงเลยฮะ
ลากเอ๋อตั้งแต่วันแรก
ทำไมอยากไปเหรอ
อยากไปเล่นรถไฟนะเนี่ย
แม่ดูเมืองเขาน่าเล่นดีพี่
ไม่มันที่สำคัญมันคือมันเริ่มพร้อมกันเนี่ยที่นั่น
ใช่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 
เราคุยกันได้
แบบแก๊งใหญ่ๆแบบมันไปกันเยอะไงพี่
ไม่แต่ที่นี่มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ สัมปทานใหญ่ๆมันก็ตกกับแก๊งโตหมดอะ เราเกิดยากเลยเอาพูดตรง
ใช่
ปืนแม่ง
พี่ก๊อต
ได้แต่
พี่ก๊อตมันมีที่หนึ่งอ่ะของเพื่อนผมมาที่จะเปิดน่าเล่นอยู่นะ
ชื่ออะไร
ชื่อเฟกเฟกอะไรอ่ะ
เฟกทาวเหรอ
เออเฟกทาวอ่ะ เพื่อนผมจะเปิดไง เริ่มก็เริ่มพร้อมคนอื่นอ่ะ เห็นว่าสิ้นเดือนมั้ง
น่าไปอยู่นะ
ไม่ได้เมืองนั้นเห็นบอกแก๊งใหญ่ไปลงเยอะนี่พี่
เอ้ยใช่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 
เพื่อนพี่มันทำแบบอย่างดีอ่ะ
ไม้กอล์ฟลุงแม็ก300 KOC อ่ะเวอร์ไอ้เหี้ยใช่หรอเวอร์ไป300,000
ไม่ได้จริง
ได้แต่เราเต็มที่แล้ววันเนี้ยเฟี้ยวเราเอาจริง
มีแล้ว
เออขอโทษทุกคนด้วยพี่เล่นไม่ค่อยดีนะเว้ยวันเนี้ย
เอ้ย
ไม่เป็นไร
พี่เอาสนุก
มันเล่นยากเล่นยากวันนี้เล่นยาก
กูฟิลจัดเลยอ่ะมันเล่นยากมากจริงนะมันแบบ
เล่นยาก
มันเข้าไวมากคือมันเข้ามาแบบสองสามตัวไวมากจริงอ่ะ
เขาเล่นเก่งพี่เขาเล่นดี
ปืนคือปืนเราแทบไม่ได้เล่นเลยพี่
พี่เขาเล่นดีจริงแต่แบบเอาง่ายๆนะอยู่ก็เหมือนตอนนั้นอะ
คนรวบรวม dog tag ทั้งหมดเอาไว้
ได้ครับได้ครับ
พี่กอนเล่นกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
ไม่เอาไว้เอาให้โอยาเลย
เอาผมโดนจบแล้วดีกว่า
dog tag รวมที่
ไม่ได้ย้ายเมืองแค่พูดเฉยๆว่าน่าไปเดินเล่นดี
ไม่เอา
จะไปเที่ยวไหนกันวะ
เอามารวมที่พี่ก็ได้
พี่เล่นอะไรครับพี่
744 744
เช็คในรถอะไรให้เรียบร้อย
ก็จะไปเที่ยวไหนกันวะ
ไม่รู้พี่รอดูอยู่
ไปถ้าไปกันเดือนหน้ากูจะได้ไม่เติม
โอ้ของพีซีลงงานเลยเหรอ
ไม่แต่
ของผมด้วยของผมด้วยของพีซี
แต่มันอย่างที่บอกอ่ะมันเฮียปืนทำยากเกินว่ะเฮีย
ไม่พี่
เราเข้าไม่ถึงอ่ะเราเข้าไม่ถึงอ่ะ
เออคือเรามัน
ไอ้งัดไอ้ปล้นบ้านอ่ะมันไม่ได้ยากหรอกแต่ว่าเราเข้าไม่ได้เราเข้าไม่ถึง
หมดยัง dog tag มีใครก็
เดี๋ยวเสียไม่ได้นะครับเดี๋ยวหลังจากประกาศผลปุ๊บถ่ายรูปอะไรเสร็จเดี๋ยวรบกวนลงไปที่ด้านล่างสภาด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
เฮ้ย dog tag รวมที่ใครของเขาอ่ะพี่ก๊อตขอเลขหน่อย
744 744
เดี๋ยวจะขอคุยอะไรกับทาง SMD หน่อย
ครับได้ครับได้ครับ
ไม่มีอะไรหรอกเรื่องดี
ใช่เรื่องดีแน่นอน
744ขออาจจะให้บ้านหลังนึงก็ได้
ให้บ้านหลัง
เชื่อกู
ได้ อาจจะได้บ้านกันมารออ่ะ
ไม่เราอาจจะได้ที่3แล้วไงประเด็น
อาจจะได้รางวัลปลอบใจ
ไอ้เหี้ย
เราได้กระต๊อบอ่ะ
ก่อเสียไปประมาณ 2,000 ละได้ที่3เลยอ่ะ
หมดยัง744
ว่าเขาก็เสียกันเยอะอยู่กระสุนที่เขา
ก็ถือว่าเล่นสนุกไงก็เอา
กูบอกเลยกระสุนฝั่งเขาเสียเยอะฝั่งเราประมาณ3เท่า
ประมาณ <coughs> เสียประมาณ 1,500 วันนั้น
ไปดึกมาหา
วันแรกอ่ะวันแรกอ่ะ
ไม่หมดแล้วใช่ไหม
แต่วันแรกคือมันสนุกจริงพี่วันแรก
วันแรก
ใช่วันแรกใส่สุดมาก
ไม่วันแรกใส่สุดจริงแจกครบเลย
สนุกมากสนุกมาก
ไม่อั้นอ่ะ
หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม
พี่ก๊อตผมขอเปิดตู้ได้ป่ะพี่
เออไปเปิดเลย
กระเป๋าอะไรอ่ะ
แต่พี่ไม่มีวัดคอยนะ
หมดแล้วใช่ปะพี่ให้เขาแล้วนะ
เราไม่ได้ฝากเขาหรอ
ตัวอี้อยู่ไหนวะ
ไม่ได้ฝากมั้งขอที่ลุงขอที่ลุง
ไม่กูดับวะเนี่ยได้ยินกูเปล่าวะ
ได้ยินพี่
ไม่พี่คือพี่ไม่ดับแต่ผมคอดับจะดับแล้วแหละไม่ไหวแล้ว
กระเป๋า
กระเป๋าผม
สภาเปล่าอะไรครับ
แป๊บนึงครับแป๊บ
กระเป๋า131ครับ
ไอ้ dog tag คืนกันยังครับเนี่ยผมเพิ่งมา
1443
744 744มานี่มานี่744
โอเคพี่
มาที่สภา
พี่ก๊อต
ไปน้อง
กระเป๋าอะไรเปล่าอะไร
เอารถมารวมกันเฮียรถจะลง
1185 185
ให้ลุกไปขึ้นรถหน่อยลุก
แล้วพี่โชคคือคนไหนวะ
ใส่หมวกสีแดงไงใส่หมวกสีแดง
หมดหรือยังครับ dog tag
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
ค่อยขึ้นแป๊บ
โอเค
ยาผมไม่เหลือนะเพราะว่า
เออเดี๋ยวค่อยขึ้นเดี๋ยวค่อยขึ้นแป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อนกระเป๋ามันจะเต็ม
ใครครับ
ไม่ครับ ไม่ให้ค่ะ
แต่ความที่ใครพี่
ลุงอยู่ไหนอะลุง
เนี่ย dog tag เนี่ยพอตอนถามอ่ะไม่มีใครนี่หรอก
ใจเย็น
ไอ้ลูกซุนไปไหนอะ
7 cc ใครยังไม่ให้ dog tag เร็ว
ยังดีว่า
อร่อยไหมอร่อยไหม
7 cc 7 cc
ต่อไปเราก็รู้จัก
ไอพี่ผมฝาก
ต้องแท็ก
ผมฝากพี่ก่อนจะไปแล้วจะไปแล้ว
พี่ทีฝาก
ได้เท่าไหร่อ่ะได้เท่าไหร่อ่ะ
มันจะไปแล้วพี่ที
ได้ประมาณ20กว่า
ก็ยังดีดีกว่ากินไข่ว่ะ
ก๊อตเลขกระเป๋าอะไร
เลข185
อ้าวมึงอยู่ไหนอะ
ไม่ของเดี๋ยวเปิดตู้สภาคืนทีเดียว
ผมให้พี่ทีไปแล้วนะพี่
เออ ของมันเต็มในตัว
ยังรักฉัน
ไปดิ
ไปไปสภาไป
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
ข้างในไปข้างใน
Go let's go
เดือนนึงนะเป็นเรื่องข้างในแล้วเหรอ
เขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้ว
เขาเชิญแล้วน่ะ
อ้าวต่อกันไปเลย story ต่อเนื่องใช่ปะ เอา
มันจะมีลงมาสองคนเหรอเฮีย
story ต่อเนื่อง
ขึ้นมาเขาบอกเขาไม่เห็นขึ้นมา
story ต่อเนื่อง
พี่เนี่ยโดนลงโทษคู่กับพี่เอง
เออมันอุ้มผมด้วยโจอี้มันอุ้มผมด้วย
ไม่เอาไว้เลยไอ้ล็อกพิกเอาไว้เลย
จบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้วช่างมัน
จบแล้วช่างมันอย่าไปพูดถึง
สนุกโคตรเลยพี่ ผมจะไปขอโทษเขาเนี่ยไอ้เหี้ยกูพูดอย่างเยอะ
ไม่เป็นไรมันเป็นกิจกรรม
แม่ค่ะเดี๋ยวเรียกมาให้คุยกันนะคะ
เดี๋ยวได้คุยกันแน่นอน
โดนเรียกโดนเรียก
เหี้ยเรียกไปว่ะไปขอโทษเขาก่อน
เปิดหมดติ๋มนะครับเนาะเปิดหมดติ๋มเลย
ได้ใช่ขอโทษ
ค่ะรายการนี้ทำมาเพื่อให้ทุกคนได้โชว์ลวดลายอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็น skill การ
ไอ้เฉินหลงไว้มึงโชว์มึงถอดเสื้อโชว์ไปเลยน้อง
ถ้าเขาพูดว่าโชว์ skill การ buff กูให้มึงขึ้นเป็นที่หนึ่ง
ไอ้เหี้ยพี่มึงรู้ป่ะแม่เราเคาะประตู3 รอบไอ้เหี้ยโดนแม่ตบปากเลยแหละ
กูอ่ะโดนพ่อกูโทรตั้งแต่บูมทีมแล้ว
โลตรงที่มึงยืนตรงที่มึงนอนตายอ่ะเขายืนล้อมึงแบบว่าเป็นซิปอ่ะ
กูเห็นแล้วพี่ไอ้เหี้ย
มึงนอนมึงตอบซิปอ่ะ
ลุงหิวลุงหิว
บ้านเช่าผมจะย้ายออกหมดแล้วอีกรอบแล้วนะ
ไปตายริมสนามไอ้เหี้ยอยากตายตรงกลางใช่ไหม
สุดท้ายบอกเฮ้ยกูจะตายเพราะข้าวกูจะตายเพราะข้าว
ลุงตายเพราะข้าวจริงเหรอ
ลุงตายเพราะข้าว
ตายเพราะข้าว
จะปล่อยข้าวข้าวลุง
ไหนใครจะเอาข้าวบอกมา
วันนี้ผมไม่ได้กินอาหารเลยนะครับนะเอาตรงนะไม่พกเลย
ลุงเรียกอะไรครับลุงเรียกอะไร
เอาอะไรนะ
180
ขอบคุณน้องโชตี้ด้วยครับสำหรับของขวัญครับ
ผมไม่พกเลยอาหารอ่ะ
ขออันนึงมีใครเอาข้าวปะ
ขอด้วยครับพี่ป๊า
ไอ้เขื่อแล้วนอน
อย่างหนึ่งนะเว้ย
ถอดรองเท้ากันหน่อยเด้อเดี๋ยวถ่ายรูป
เวลา ให้ฟังไปหนึ่งเวลามึงไปขอโทษเขาอย่าเลื้อนแบบวันนั้น
เรียกอะไรครับเรียกอะไรครับ
อันนี้พูดตรงๆนะเขาจัดไอ้นี่นะ
ไอยูเลขอะไร
เขาจะจับฉลากนะมึงใหญ่นี่นะ
เอาอีกแล้ว
เรียกอะไร
สลากอะไรอะพี่
ไปนะ
ช่องสายฟ้า
เงียบๆไว้ก่อน
ดีๆนะดีๆ
ไม่ใช่อ่ะเรียกอะไรนะ
ดีนะ
1381
มึงฟังลุงกันบ้างไหมเนี่ย
ฟังครับ
ฟังครับฟัง
ครับ
เขาหมดติ่มนะ
ขอเค้กอันหนึ่งครับ586
เดี๋ยวกูยิบให้
วาย
ลบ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 
ลบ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 ประตูคนนึง
เธออยู่ไหนอ่ะเธออ่ะ
ขึ้นไปแล้วพี่ขึ้นไปแล้วพี่
แต่ยังไม่ได้ขึ้นไปเลยนะ
586ตุ๊ด
146 21นั่นแหละคืออะไรแตกเหรอไม่แตกใช่ปะ
BC ครับขอเชิญทางนี้เลยครับ
มึงเชื่อกูนะหมดติ่มนะลุงเตือนแล้วนะ
โอเคครับพี่
ยืน
เดี๋ยวกูขึ้นให้เดี๋ยวกูขึ้นให้
บีซีครับขอโทษด้วยนะครับ
เดี๋ยวให้พูด
ขอโทษด้วยนะครับ
เดี๋ยวให้
ตัวแทนก็ได้ค่ะ
ทั้งสองแก๊งครับตัวแทนก็ได้ครับขอโทษขอโพษกันเลยครับ
ลุง
ผมได้ปะผมได้ปะ
ในนามเสียไม่ได้
โลกก็ได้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 
โลไปโลไป
พี่ครับน้องไม่ได้ตั้งใจนะครับมันอารมณ์เกมไม่ได้ตั้งใจผมจริงๆคือว่าผมยอมรับครับว่าผมพูดไปเยอะมากแล้วก็บัฟไปแรงด้วยแต่ว่าตอนนี้ผมมาขอโทษครับแล้วก็ให้มันจบในกิจกรรมนะครับพี่ขอโทษครับขอโทษครับผมเงียบเลยพี่เงียบเลย
ครับผม
ครับ
ให้มันจบในกิจกรรมเนี่ย
ขอโทษด้วยจริงๆครับขอโทษด้วยจริงๆครับ
ขอโทษด้วยครับขอโทษเหมือนกันครับ
ขอโทษครับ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 
ขอโทษครับ
ขอโทษนะครับ
ขอโทษพี่โจ๊กด้วยนะครับพี่
พี่โจ๊กด้วยนะครับพี่โจ๊กด้วยนะครับ
พี่ผมพูดแรงผมขอโทษนะพี่
พี่โจ๊กคนไหนที่ผมดับบัฟพี่ไปผมขอโทษไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ขอโทษทางเสียไม่ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ขอโทษนะครับ
ขอโทษเหมือนกันครับเหมือนกันครับขอโทษด้วยครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
พี่เบฟขอโทษด้วยนะครับพี่เบฟ
ถ่ายรูปร่วมกันหน่อยครับ
น้อง ผู้หญิงอยู่ไหนอะ
เอาพี่ตี้แต่ไม่ได้
ฟ้าใส
ฟ้าใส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 
ได้ยินป่ะ
ฟ้าใส
กูดับเหรอวะเนี่ย
ฟ้าใสเขาเรียก
เสียงกูไหมเนี่ย
เขาเรียกเขาเรียก
ฟ้าใสฟ้าใสปังปิ้งอ่ะออกมาเลยครับออกมาเลย
ผู้หญิงแก๊งเราอ่ะผู้หญิงแก๊งเราอ่ะสองคนอ่ะ
ก็คือพี่จะบอกว่าในส่วนที่น้องๆมันบัฟไปเลยแบบนี้ถ้าสมมติว่ามันแรงเกินมันแบบว่า
เขา
รู้สึกว่าไม่โอเคอะไรเงี้ยพี่ขอโทษ
ไม่ได้ไม่มีอะไร
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ก็ขอโทษพี่เบฟด้วยนะถ้าหนูบัฟ
พี่ขอ
การผู้ชายของพี่แรงอะแต่ว่าหนูไม่โอเคจริงๆอะหนูขอไม่รับคำขอโทษของพี่แต่ว่าของพี่หนูรับนะโอเคก็กิจกรรมก็มันก็แรงไปจริงๆแหละ
มาฟัก
ก็ขอโทษด้านของหนูด้วยครับ
โทษนะครับ
งั้นก็ไม่รับเหมือนกันทางนั้น
พี่ขอข้าวหน่อยพี่สอง
ย้ายพอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่เชื่อพี่
ขอโทษด้วยครับพี่เบลขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
เอาสรุปเขาไปรับ
ขอให้ทั้งสองแก๊งขอถ่ายรูปกันหน่อยได้ไหม
ไม่ทัน
ไม่เลยครับขอบคุณครับ
สรุปเขาไปรับขอโทษความขอโทษเขาเหรอ
ไม่นะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
เปล่าครับเปล่าครับพี่เปาเปล่าครับ
ครับ
พี่กลับ
ไม่เราไปแลนด์ก็ได้ปะมันไม่ถ่ายแล้วใช่ปะ
ไม่ต้องลงไปข้างล่างถ้าเขาไม่จบกันตรงนี้สุดท้ายมันเอาไปศาลต่อไม่ได้อยู่แล้ว
เขาไม่ถ่ายเขาไม่ถ่าย
ไม่สารครับ
ใช่ใช่
เขาสั่งเขาได้
ไม่สั่นครับเพราะไม่ได้อยากเล่นด้วยอยู่แล้ว ไม่สั่นครับไม่ได้อยากเล่นด้วยอยู่แล้ว
ว่าสีเทาตรงนี้ดีกว่าไม่เครียด
เราต้องคุยกับสภาต่อไหมเนี่ย
ไม่กูบอกเลยขอโทษพี่เปาคนเดียวนะแต่ไม่ขอโทษคนอื่นเลยไอ้เหี้ยพี่เปาขอโทษด้วยครับพี่เปาขอโทษด้วยครับพี่เปาขอโทษด้วยครับ
ไม่ใช่ว่าขอโทษกูต้องขอโทษ
เสียไม่ได้เชิญด้านในหน่อยนะครับเชิญด้านใน
เสียไม่ได้เชิญด้านในเลยข้างล่างเลยครับ
พี่ขอข้าวหน่อยใครมีข้าวบ้าง
สภาประจำที่
กูไปขอโทษเขาก่อนเนี่ยนะ
สภาขาย
เราจดบันทึกไว้ร้อยนะ
ไปพี่เปาแบงค์ล่างพี่
พี่เปาไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
มันกินได้
เราก็ถือว่าเราขอโทษเขาไปแล้ว
ขอโทษเขาแล้ว
ไม่เขาก็บอกเขาขอโทษเฉพาะกูไม่ได้ไง
ไม่ได้เขาก็ไม่ควรที่จะ
ไม่เป็นไรพี่เปาครับไม่เป็นไรพี่
มันก็ขอโทษทั้งแก๊งเปล่าวะก็ต้องต่างคนต่างขอโทษเปล่าวะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ไม่เดี๋ยวมีอะไร
แต่เขาไม่ได้แยกแยะก็เรื่องของเขาพี่
จ่ายเงินเขาด้วย
อะไรวะ
เราชนะไอ้ยาที่สามอ่ะเออคิดอะไร
แต่เมื่อกี้ไปทำไมถึงพูดอย่างไรกันวะพวกเรา
นี่นะฟังมา
ฟ้าใสไง
มาหาสิอยากฟังก็มาสิเออ
ช่างไม่ผ่านละ
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ทันแล้ว
คือขอโทษอะไรไปสุดท้ายก็หมั่นไส้กันอยู่ดีเว้ยดูแล้ว
ไม่คือ
มันรู้อยู่ในใจพี่
ใช่มันรู้อยู่ในใจอยู่แล้วเว้ย
ขอโทษไปแต่ไงมันก็รู้อยู่ในใจเราอยู่ดีอ่ะ
ใช่
เราเดี๋ยวคุย
เราฝ่ายขอโทษก่อนด้วยแล้วเขายืนเงียบกันหมดเลย
จริงเขาไม่พูดออกมาแต่แรก
เราไปคุยแลนดีกว่าพี่เราไปคุยแลน
เราไปคุยหนำก๊อฟด้วยเรา
แรงก็ได้พี่นำเขาไกลไป
ประชุมเมียหมูหนำก๊อฟอะ
ก็จริงอ่ะตอนเราขอโทษเขาเขายิงเงียบเลย
ครับเดี๋ยวลงมาพูดเลย
มีแก๊งอื่นไหมไม่มีใช่ไหม
เคลียร์แก๊งอื่นหรือคนไม่เกี่ยว
แล้วมาเนี่ยหน่อยแล้วเนี่ย
ยังไง
พักช็อเออ
ฝั่งแม่งหลุดเยอะกว่าพวกเราแบบเยอะมากอ่ะกูบอกเลย
ไม่เป็นไรค่ะของฟรี ไม่เป็นไรอันนี้ฟรี80 80 80
คือพอดีนะเขาฝากมานะคะ คือว่าอันเนี้ยจากที่ นะเขา พูดว่าไงดี คือนะประเมินแล้ว นะเขาก็เลยมีความประสงค์ที่จะยกหนี้ในส่วนของแก๊งคอยที่เสียไม่ได้จะต้องผ่อนชำระให้กับสภาทั้งหมด
ทั้งหมดเลยนะครับก็คือ
ว้าว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เหรอครับ
แต่ ฟังแต่ก่อน แต่แก๊งคอยยังต้องชำระเหมือนเดิมนะครับ
ใช่
ไม่ใช่แก๊งคอยไอ้ Killer Coin Killer Coin Killer Coin 30 เหรียญยังต้องชำระเหมือนเดิมนะ
อย่างนี้นี่พี่ตาก็จบแล้วดิ
ไม่มีกำหนดก็คือทยอยจ่ายได้
อันนี้ถามนิดนึงในส่วนของคุณตกตินี่คือได้กู้เพิ่มนอกเหนือจากแก๊งคอยใช่ไหมคะหรือว่าอะไรเอ่ย
มีก้อนหนึ่งครับเป็นเงิน
อันนี้เท่าไหร่คะถามได้ไหม
10 ล้านครับ
10 ล้านครับ
ไอส่วน10 ล้านตรงเนี้ยเดี๋ยวแล้วต้องคุยกับน้าใหม่ก่อน คืออันที่ยกยอดหนี้ให้อ่ะค่ะ เป็นยอดที่
แก๊งคอยที่ต้องชำระ
แก๊งคอยก็คือค่าสล็อตเฉยๆในส่วนของค่าสล็อตอย่างเดียวนะ คือสล็อตที่แก๊งเสียไม่ได้ต้องมาผ่อนกับสภาอีกจำนวน100เท่าไหร่นะคะคุณพ่อ
172
ก็คือแก๊งคอย172เนี่ยก็คือแก๊งเสียไม่ได้ไม่ต้องไปตีแล้วเอามาให้สภาแล้ว แต่ในส่วนของหนี้อื่นๆที่ได้มีการ ทำสัญญากันนอกเหนือจากนี้ก็ต้อง เป็นไปตามนั้นก่อนนะคะ ใช่ ครับ ก็คือตีเป็นมูลค่าก็ประมาณ2.6 ล้าน ถ้าคิดมูลค่าไอเหรียญนั้น15,000ก็ถือว่า เราลงไปได้เยอะอันนี้นะเขาประเมินมาให้เองเลยนะ
คือประเมินจากความสามารถแล้วก็อะไรหลายๆอย่างครับ
ใช่ใช่ก็คือเหมือนกับว่าน้าจะบอกว่าเรามีการพัฒนาไปในทางที่ดีละค่ะน้าก็เลยยกยอให้ แล้วก็และจะจัดแจงในเรื่องของ เงินรางวัลก็คือแก๊งของเราเนี่ยการันตี1 ล้านอยู่แล้วในการเข้าร่วมนะคะ แล้วก็อันดับที่3 500,000แล้วก็จะมีการชดเชยในส่วนของสภาในวันที่มี
หน่วง
มีการหน่วงเกิดขึ้น อันเนี้ยต้องบอกก่อนว่า สภาให้ไปเพื่อเป็นสีน้ำใจ ในวันที่มีการหน่วงกันเกิดขึ้นเพิ่มอีก500,000ก็สับเสร็จทั้งหมดเนี่ย budget ก็200,000 บาทเอ้ย2 ล้านบาท
ต่อคนเหรอครับ
ไม่2 ล้าน2 ล้าน
2 ล้านทั้งแก๊งค่ะทั้งแก๊ง
อ๋อต่อคน ตัวเดียว
ครับ แล้วก็พอดีอยากสอบถามนิดนึงค่ะเรื่อง ของ BC เนี่ย มันจุดประกายส่วนไหนในส่วนไหนคะเดี๋ยว อันเนี้ยแล้วต้องขออนุญาตชี้แจงก่อนนะว่าและจำเป็นต้องรายงานต่อนะศิลานะคะเพราะว่าจะต้องให้เคลียร์กัน เพราะว่า เราอยากให้ทุกคนเล่นเฟสกันโดยปราศจากเนื้อเรื่อง นอกเหนือจากนี้ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่าคำการันตีของสภาอยู่แล้วค่ะ ว่าถ้าจบการแข่งขันเนี่ย เรื่องทุกอย่างก็จะไม่ต้องตามติดตัวไป มีใครเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ใส่ไหม
เดี๋ยวขอความร่วมมือนิดนึงค่ะ
มัน เกิดจากที่แบบอาจจะเป็นที่เขาเน้นบัฟผู้หญิงจนมากจนเกินไปอ่ะอะไร
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ
ก็คือเรารู้สึกว่าเราโดนบัฟเยอะจากฝั่งผู้ชายใช่ไหมคะ
เจาะจงผู้หญิงเลย
อ๋อแล้ว
เหมือนเขาแบบ
ยังไงต่อ
เจาะจงแบบเป็นลายตัวเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่า
แล้วยังไงต่อคะ
ก็ไม่มีอะไรฮะ ก็เลยเหมือนเราบัฟคืนไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเหมือนก็แบบ นั่นแหละไปมาอะไร เราอาจจะ
เราก็ได้บัฟคืนผู้หญิงฝั่งเขาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกครับถูก
อ๋อ
ใช่ครับก็เนื่องจากที่ฝั่งนู้นนะเขามาเน้น
เลย
ไม่แต่ตอนแรกไม่มีใครบัฟฝั่งเขานะ
ใช่
ตอนแรกไม่มีใครบัฟ
คือเราเพิ่งบัฟตอนไฟท้ายอ่ะผู้หญิง
ใช่มาบัฟตอนไฟสุดท้ายครับ ผู้หญิงอะ
อ๋อก็เลย
ตอนผู้หญิงเราโดนอ่ะเราก็
มาคุยกันหน้าแลนดำว่าจะบัฟผู้หญิงบ้าง เพราะว่าอาศัยโดน
ก็เลยเคืองกันนิดนึง
ใช่ครับพอตอนแรกบัฟแต่ผู้ชายพี่ชงพี่โชคอะไรแบบพวกนั้นอะ
เรียกว่าเป็นการตอบโต้กันปกตินั่นแหละ
ใช่ครับ
ใช่ อันเนี้ยถ้ามองในมุมเราเนาะก็มันตอบโต้กันทั้งสองฝ่ายอะเนาะจริง ๆ อยากจะให้ขอโทษแล้วจบกันในนี้นะคะ ไม่ได้อยากให้ มันมีเขาเรียกว่าอะไรอะ มีความรู้สึกแล้วก็กลับไป ติดต่ออะไรเงี้ย
ก็เขาก็ไม่ได้มาเนี่ยครับเขาก็กลับไปเลยเนี่ยครับ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวแล้วมองยังมองว่าทั้งต่างฝ่ายยังมีเขาเรียกว่าทิฏฐิอยู่ตรงนี้อยู่ และ
ครับ
สภาในตรงเนี้ยค่ะน่าจะพูดไม่ได้ น่าจะต้องให้นาเขาเป็นคนพูดดีกว่า
มาฟักเกอร์
ใช่
พี่จะพับแล้วถ้าอย่างนี้เขามีในใจขึ้นมาทำไง
อย่าให้พวกกูเจอพวกมึงที่เมืองอื่น
มีในใจขึ้มาทำยังไง
ใช่
เพราะว่าถ้าสมมตินะสุดท้ายแล้วอะ สภาบอกว่าต้องจบทั้งหมดแต่ แต่การใช้ชีวิตของเรานับแต่นี้เป็นต้นไปอ่ะถ้า พี่มองว่าลึกๆอะถ้ามันมีการสะกิดกันเกิดขึ้น มันก็อาจจะทำให้เขาเรียกว่าเหมือนเชื้อเพลิงมันติดได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือก็ต้องแบบว่าใช้ชีวิตกันให้ อันนี้นิดนึง ระมัดระวังดีกว่า
อันนี้หนูขอพูดนิดนึงได้ไหม
ครับ
ที่หนูพูดหน้าสภาว่าที่หนูไม่รับคำขอโทษจากฝ่ายผู้ชาย เพราะว่าด้านของเขาไม่ได้มาขอโทษเลย
อ๋อ
แต่ว่าหนูอะได้ขอโทษในด้านของหนูไปแล้ว ซึ่งหนูไม่รู้ว่าเขาจะติดใจเลยหรือเปล่า
หมายถึง
ถึงว่าขอเอาผู้หญิงมาขอโทษนะครับ
เขา
ขอให้เบฟขอโทษให้
พี่เบฟเป็นคนที่ไม่ได้มาบัฟหนูอะมาพูดแทน ซึ่งหนู
ขอบคุณชานมด้วยครับ
มันเป็นการการรับหน้าแทนซะมากกว่า
หนึ่งใบ
อ๋อก็คือ
ใช่แต่หนูว่าหนูไม่ได้ติดใจ
ฝั่งของผู้ชายถูกไหม
เออไม่ได้ติดใจอะไรเลยครับ แค่สงสัยว่าทำไมคนที่บัฟอะเขาถึงไม่ออกมาขอโทษ ทั้งที่หนูก็ยังกล้ายืนตรงนั้นแล้วก็ขอโทษเขาอะไรเงี้ย
โอเค
ใช่แค่นั้นเลยครับอะไร
โอเคได้ค่ะได้ได้
ค่ะ
ก็คือฝั่งเราถ้าสมมตินะ สมมติว่าในฝั่งของ BC ผู้ชายคนที่บัฟเนี่ย มาขอโทษเราแล้วเราจะจบได้ใช่ไหม
มันควรเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
โอเค
ครับเพราะหนูไม่ได้ติดใจอะไรเลย
เพราะว่าฝั่งผมก็ให้น้องคนที่บัฟแรงๆก็ออกไปขอโทษ
ไม่ฝั่งเราขอโทษทุกคนเลยพี่แต่ฝั่งเขาเงียบกริบ
เข้าใจค่ะเข้าใจ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสภาจะต้องเรียกมาอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าน้าน่าจะไปแล้ว ครับ
เรียกน้ากลับมาไม่ได้เหรอครับ
เอ้า
น้าน่าจะ
หันมาดูอีกที 30K แล้วเหรอ
แต่ไม่แน่ค่ะเดี๋ยวอาจจะมาเลยอาจจะ
โทรตาม OC เลยครับ
เปิดป้ายได้นะ เปิดป้ายได้นะ
โอ้ยคืออยากให้จบเลยใช่ไหมคะ
ผมรอเล่นครับ ตามสะดวกเลยครับผมใช่ครับ
โอเคครับ
ใช่ครับ
แต่ไม่แน่ค่ะเดี๋ยวนะ ถ้าน้ามาเดี๋ยวแล้วอาจจะเรียกมาอีกรอบ
ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้
เพราะและไม่อยากปล่อยให้มันยืดเยื้อเหมือนกันเดี๋ยวมันอารมณ์จะเปลี่ยน
ผมก็กลัวมันให้มันยืดเยื้อเหมือนกันครับผมอยากให้เธอถ้าจริงแล้วถ้าใครบัฟเอาตรงๆนะถ้าผมตามเนื้อผ้านะถ้าใครบัฟฟ้าใสอย่างเงี้ยแล้วฟ้าใสเขาเป็นอย่างเงี้ยก็ควรที่จะมาขอโทษฟ้าใสครับไม่ใช่ว่าให้เบฟมาขอโทษอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยครับผม
อ่า เข้าใจ เข้าใจครับแบบว่า
ใช่ครับ
sensitive นิดนึงเนาะเป็นถ้าเป็นหนูหนูก็เข้าใจเขาได้อยู่ค่ะแบบขอโทษซะดีกว่า
ไม่แต่ฝั่งผมคือฝั่งผมมาขอโทษทุกคนครับพี่แบบแต่ว่าเขาอะ
ใช่ครับ
เขาเงียบแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วก็
เงียบเขาเงียบ
ไม่แหละเพราะภาพเมื่อกี้มันอาจจะเป็นเหมือนการขอโทษแบบภาพรวมได้แหละ
ที่แบบ
เราเลย
เอาผมเข้าใจครับ
อยากจะได้แบบ ตรงจุดมากกว่าใช่ไหม
คือปิ้งจะบอกว่าตัวปิ้งเองอะปิ้งรับได้อยู่แล้ว แต่ว่าพอเห็นน้องร้องไห้อะอันเนี้ยปิ้งรู้สึกว่าไม่โอเค เพราะว่ามันด้วยความที่มันโดนย้ำๆย้ำๆอย่างเงี้ยอะไรแค่นั้นนะฮะ
โอเคค่ะโอเคเดี๋ยวสภาจะจัดการให้ส่วนตรงนั้นจะได้ไม่มีปัญหากัน อันนี้ส่วนเงินรางวัลเนี่ยได้เลยไหมคะ หรือว่าต้องจบเฟสคะ
ใช่ใช่อันนี้คือเขาไม่มีแข่งแล้ว คือมารับที่ผมได้เลย
อ๋อมารับได้เลย
ขอตัวแทนที่จะรับเงินหน่อยครับมาที่ผม
ครับ
จุนลุงอ่ะจุนลุง
มารับเงินเลย
ลุง
รับตังค์เลยลุง
ศูนย์เพื่อนไปเอาเงินดิศูนย์
ถ้า
ลงตังค์ลง
เพื่อนเอาตังค์หน่อยทุน
ศูนย์ไปเอาตังค์ดิศูนย์
อารมณ์กูแล้ว
โอ้โห
พี่สายฟ้าทำไมพี่พูดอย่างนี้กับลุงซุนได้เลยเหรอ
ไม่ก็ผมเห็นลุงบอกอยากเป็นหนุ่มไม่ใช่เหรอ
180ใช่ไหมครับ
ไม่อย่างมานี่ต่อหน้าไง
ไม่ได้มีข้าวปะ
มีค่าป่ะเลย
นี่ครับ
มีเพื่อนเปล่าแล้ว กระเป๋า744 774มีแต่เคเอาปะละ
มีไหม ลาปะ744
ขอบคุณน้องฟลุกแฟกด้วยครับสำหรับพันเก้นไปครับ
744
เกือบงงแล้วไอ้เหี้ย
เราทำดีแล้วเว้ยคนดูเราทำดีแล้ว
ไข่
หลพี่ก๊อตไปใช้เดือดมก็ได้เลยมั้งพี่ก๊อต
เออเดี๋ยวใช้แต่ดมขอใช้ตู้หน่อยครับ
2 ล้านนี่ขอซื้อเพน
เสียไม่ได้เอาของคืนหน่อยเสียไม่ได้เอาของคืนหน่อย
230ครับ
ใช้ตู้หน่อยขอรับ
นะว่าถ้าใช้ตู้ตอนนี้ตอนที่เราไม่มีเรื่องนี่คือ2รถคอยนะครับ
โอเคครับ
ไปดูตู้หน่อยไป
รู้เรื่อง